สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สายเติมรอชมได้เลยนะคะ สายเติมสายเติมนะคะ วันนี้เกลก็ อยากจะ เติมนะคะ เติมเข้าไปเลยค่ะ 2,000 FC ค่ะ มีทุนอยู่แล้ว 1,000 แต้ม FC นะคะ เห็นไหมเห็นไหม ขาด 1,000 FC เท่านั้นนะคะ ก็ ต้องเติมเข้าไปก่อน <laughs> ขาด 1,000 นะคะ เดี๋ยวเกลต้องเติม 179 บาทเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้แต้ม FC 850 กับเติม 2 เท่าก็คือ 35 บาท ก็จะได้ 200 นะคะ มา เกลเติมแล้วนะคะ รอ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 ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การซื้อของเกลก็สำเร็จแล้วในโหมด 35 บาทนะคะ ก็จะเป็น 1,200 แต้ม FC แล้วเนาะ ก็จะขาดอีก 800 นะคะ เกลก็ต้องหาอีก 800 ก็คือบูธประจำวันนะคะ 40% ลด 40% เนี่ยทุกวันนะคะ ก็จะได้แต้ม FC 850 แต้ม แล้วก็เพชร 7,000 เพชรด้วยนะคะ เป็นของแถมแล้วก็เหรียญ 160,000 เหรียญด้วยนะคะ ก็คุ้มอยู่ อันนี้เป็น booster ประจำวันนะคะ ก็ เดี๋ยวเติมเข้าไปสำเร็จแล้วนะคะ ก็กดตกลงได้เลย อ้าว ก็จะเป็น 2,050 แต้ม FC นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเกินมา 50 แต้มไม่เป็นไรเนาะ ก็เก็บไว้นะคะ อ้าว ทีนี้พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะมาลุ้นกันหรือยัง ส่วนเกลพร้อมมาก <laughs> ก็จะได้ 107 ถึง 111 นะคะ คูณ 2 แน่ ได้คูณ 2 เลยนะคะ ก็เท่ากับ 2 ใบนะคะ หรือเปล่าไม่รู้ ใช่เปล่าไม่รู้ น่าจะใช่มั้งคะ ก็เอามาลุ้นกันเนาะว่าจะคุ้มอย่างที่แบบ นึกไว้หรือเปล่านะคะ แพ็คนี้แพ็คหนึ่งกดได้เลย โอ้ก็จะได้ที่ขายได้ก็จะเป็น 15 ล้าน โอ้ขายได้หลายคนเหมือนกันนะคะ นักเตะ ก็เดี๋ยวค่อยไปรวบรวมทีหลังเนาะ เยอะแยะเลยที่ขายได้นะคะ อ่ะ ก็ เดี๋ยว 11 แสงเหมือนเดิม 1 แสงนะคะ สูตร 11 แสงนะคะ ชอบ 2 แสงค่ะ 3 แสงนะคะ 4 แสงค่ะ 5 แสงนะคะ 6 7 แสงค่ะ 8 ใครอดจะไม่ไหวกอเลยค่ะ 9 10 นะคะ เดี๋ยวเตรียมกดนะคะ 11 แสงนะคะ เตรียมกดนะคะ กด FC บุกลุ้นไปด้วยนะคะ อลังการมากเลยอะ CAM CAM 108 นะคะ ว้า อ๋อ นี่ไง ได้ 2 จริงๆด้วย 107 CM กับ 108 CAM นะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยไป แลกนะคะ อันไหนแลกได้เดี๋ยวก็จะแลกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านเรานะคะ ที่ทีมเรานะคะ 108 CAM คนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะ คนเก่าก็ดีอยู่แล้ว ก็ดีอยู่แล้วเนาะ ไม่เปลี่ยนหรือยังไง เดี๋ยว FC ตัดสินใจให้หน่อยเนาะ แต่เกียวว่าไม่น่าจะเปลี่ยนเนาะ เปลืองมัดเคด้วย อันนี้ 107 CM นะคะ เปลี่ยนดีไหม คนนี้เปลี่ยนดีไหมทุกคน เอามาแทนคนเก่าดีไหม คนเก่าก็โอ้โห ตั้งแต่ซีซั่นไหนเนี่ย นานมากนะคะ เดี๋ยวต้องถาม FC ก่อน เนาะ แล้วทีนี้เรามาแลกโทเค็นกันดีกว่า อันนี้ชิ้นส่วนนะคะ ก็คือเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะคะ ทีนี้ 1,000 อันนี้แลกไปเลย เพราะไม่ได้ใช้งานนะคะ CDM เกลไม่มีตำแหน่งอยู่แล้ว อันนี้คนเก่า 102 500 แลกไปเลยนะคะ โทเค็น 04 หมดยัง หมดแล้วนะคะ ได้ 1,604 นะคะ แล้วก็มาดูที่เหรียญกันนะคะ เหรียญก็ โอ้ ได้หลายคนอยู่นะคะ 15 ล้าน 10 ล้าน แล้วก็ 10 ล้าน แล้วก็ 10 ล้านนะคะ เป็น 45 ล้านนะคะ 49 ล้าน5แสน ตอนนี้นะคะ ก็คุ้มอยู่ ก็ขายไปเลย ขายได้ขายนะคะ สะสมยอดเงินไว้ เนาะ เป็นการลุ้นที่สนุกมากนะคะ ชอบมาก เติมลุ้นด้วย ทั้งเติมทั้งลุ้นนะคะ ทีนี้เราเติมกันเสร็จแล้วนะคะ เกลก็จะมาทำกิจกรรม ประจำวันของเกลนะคะ กับกิจกรรมใหม่นั่นเอง Ragnarok นะคะ Mighty Winter นะคะ ก็ มาทำกิจกรรมกันก่อนเนาะ รับของฟรีก่อนนะคะ ครึ่งหลัง ครึ่งหลัง มาเล่นเกมกันครึ่งหลังนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ชิวๆ 01 นะคะ 01ประธานเป้นะคะ โอ้ เข้าแล้ว เย่เย่เย่ประธานเป้เข้าแล้วนะคะ 1 ลูก 1 เท่า ในเนี้ยเกลชอบประธานเป้ที่สุดนะคะ เพราะว่าประธานเป้ 114 นั่นเอง <laughs> ที่เกลชอบคือประธานเป้ 114 นะคะ ก็คือสูงกว่าเขานะคะ เรียบร้อยค่ะ อ้าว ยิง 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 ยิงอีกที ยิง เข้าไปแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ยิง ยิง อ้าว ล้ำหน้าเฉย ล้ำหน้าซะงั้นนะคะ ออกเลย อ้าว เดี๋ยวเกลจะ ส่งต่อนะคะ ส่งลูกต่อ อ้าว ต่อนะคะ ต่อนะคะ ประธานเป้ไปเลย ยิง ไม่เข้า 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 ไม่เข้าอ่ะ อ้าว เข้าไปแล้วนะคะ เรียบร้อย 4-1 เรียบร้อยนะคะ 4-1 เข้าไหม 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 โอ้ย กิ้งเลย กิ้งเป็นลูกขนุนเลย 5-1 นะคะ 5-1 ตอนนี้ ประธานเป้ต่อนะคะ ต่อนะคะ อ้าว อ้าว หมดเวลานะคะ เวลาหมดนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ก็หมดเวลา สำเร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พักผ่อน พักผ่อนนะคะ